สวัสดีครับวันนี้เราพามานี่นะ มากินผิงบิงกุกซูนะครับนี่นะ อันนี้จะเป็น ผิงบิงกุกซูนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นอูด้งนะ ขับจักรยานผ่านหลายรอบแล้วนะครับ ดูหน้าร้านเขาน่ารักดีนะฮะ ดูครับ ผิงบิงกุกซูก็น่ากินนะครับ ดูครับสีสันสวยมากเลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในร้านกันดีกว่า ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะฮะ เมียผมรออยู่ข้างในแล้วฮะ ยองเซล ทักทายกล้องหน่อยฮะ
อืม ว่างตัวนี้มันโยก นั่งอะไรก็ได้ ตัวนี้โยก
คุณมาในชุดทำงานนะครับวันนี้
อืมเลิกงานเราก็มาเลย
ตอนแรกกะจะกินอะไรนะ
จังเมียน
แต่ไม่มีบุญนะครับวันนี้
ร้านปิด
ร้านจำปงจาจังเมียนปิดนะครับ ก็เลยได้มากินผิงบิงกุกซูนะ
เราก็ปั่นมาเรื่อยๆ เราก็เลยปั่นมาเรื่อยๆจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเวียดนาม
ก็เลยมาเจอร้าน แล้วเวียดนามก็ไม่ได้กิน
เพราะว่าเขาเจ๊งไปแล้วเขาเป็นร้านอะไรไม่รู้
อ่า เขากำลังรีโนเวทร้านอยู่นะเวียดนามก็เลยได้มากินผิงบิงกุกซูนะฮะ อันนี้คุณตักอะไรครับ
กิมจิ
มีแต่เพชรชูกิมจิเหรอ
เอาอันนี้ไหม อันนี้ไหม
ไม่เอาครับอันนี้
ไป
เอาแต่กิมจิอย่างเดียวดูกิมจินะฮะ ดูครับ อันนี้คือผิงบิงกุกซูนะ ที่เขาอยู่หน้าร้านนะที่มีรูปอยู่หน้าร้านนะ โอ้โห เราเพิ่งกลับมาจากเลิกงานนะครับ
นี่ไงกระดาษทิชชู่เปียก
มือยังสกปรกอยู่เลยนะ โอ้ ต้องเช็ดก่อนนะฮะ ร้านนี้เขาให้บริการเองนะ เราสั่งเขาไปแล้วใช่ไหมครับ พอได้ของปุ๊บเขาจะให้เราไปยกเองนะ
เฮ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ
ทุกอย่างเลย
แล้วก็
อันนี้เป็นอูด้งนะครับที่สั่งมา
ของเขาน่ากินอ่ะทงกระเสือ
ทงคัตสึ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมากินทงคัตสึนะครับ รอบหน้ามากินเนาะ อันนี้ก็คือข้าวเที่ยงของเรานะ พอดีเราเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานนะครับผม ก็เลยวันนี้เบื่อเบื่อเบื่ออาหารนะครับก็เลยมากิน ข้าวนอกบ้านนะครับผม อันนี้ เขาขายอยู่เท่าไหร่เหรอเราบอก
ห้าพันป่ะ
ห้าพันวอนเหรอ
ไม่รู้ร้านเนี้ย
คือเกาหลีเนี่ยเราทำงานใช่ไหมแล้วเราได้เงินมาเนี่ย เรากินข้าวนอกบ้านทุกวันนะฮะ ก็ยังไหวนะเพราะว่าสมมุติถ้าคุณทำงานได้หนึ่งแสนวอนใช่ไหม แล้วคุณก็กินสักหนึ่งหมื่นวอนอย่างเงี้ยคุณก็ยังเหลือเก้าหมื่นวอนนะ แต่ว่าถ้าอยู่ไทยเนี่ยคุณทำงานสามร้อยห้าสิบหรือห้าร้อยเนี่ยกินข้าวนอกบ้านเนี่ย หนึ่งร้อยบาทเนี่ย โอ้โห เหลืออยู่แค่สี่ร้อยอ่ะ แต่อันนี้คือ ยังเหลืออยู่ตั้งเก้าหมื่นนะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวผมขอชิมดูก่อนนะว่าอร่อยเปล่า
แล้วก็แล้วพออยากกินอันนั้นอ่ะ
อยากกินอะไร
นั่นอ่ะในรูปอ่ะ
เดี๋ยวค่อยสั่งกินก่อน อืม
ได้ไหม
เปรี้ยว
เหรอ
เปรี้ยวจี๊ดเลย
นู่นไงเขามีเครื่องปรุงให้อยู่ตรงนั้น
อืมเดี๋ยวต้องไปปรุง แต่ว่า อากาศร้อนๆกินหมี่อันเนี้ย หมี่โคตรเย็นเลย
เขาล้างน้ำเย็นวะ
มันใส่สะเก็ดน้ำแข็งหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่
อืม ดูครับ อืม มีไข่ด้วยนะครับ ตาคุณกินนะครับ อุด้งอร่อยปะ อร่อยนะ
ชื่นใจ
ชื่นใจนะโอ้โห ดูเส้นมันเลยครับเส้นมันใหญ่มากเลยครับทุกคน เมียผมเขายังไม่ค่อยอยากออกสื่อนะเพราะว่ากลับมาในชุดทำงานนะครับ ดูครับอือหือ กิมจิอร่อยปะ อร่อยอยู่อะ
อืม
อืม
หมดแล้วเหรอ
อืม อร่อยนะฮะ อันนี้ซอสอันเขาเรียกอะไรซุป ซุปอันนี้เหมือนกับใส่ซีอิ๊วดำลงไปอ่ะกลิ่นมันเหมือน กลิ่นซีอิ๊วดำอ่ะ
ก็นี่ไงซุปอุด้ง
อืม แต่ว่าอร่อยนะ อืมอร่อยอยู่นะ อร่อยฮะอันนี้ผ่านอันนี้ไม่ใช่ผมกินไม่หมดนะ แต่ว่าเมียผมอ่ะเขาอยากจะกินผมก็เลยต้องสลับให้เขานะ
อันนี้ก็อร่อย
นี่ครับ
อุด้ง
ชิมดูดิ
อร่อยคอ
พอกินอันนั้นแล้วมากินนี้ก็จะจืด
รสชาติแปลก
ๆอืม
ๆได้อยู่
อร่อยอยู่ อร่อย กิมจิก็อร่อยฮะ กิมจิกินกับนี้เข้ากว่า กิมจินี่กรอบมาก อร่อย ตอนนี้เราก็อิ่มกันแล้วนะครับผม แต่ว่าตรงนี้กินเสร็จแล้วอ่ะเขาให้เก็บจานเองด้วยนะฮะ เขาไม่มาเก็บให้นะ เพราะว่าเขาให้บริการเองนะครับผม จริงๆผมก็ไม่รู้หรอก แต่เห็นโต๊ะข้างๆนั้นน่ะ เมื่อกี้เขาไม่ได้เก็บนะ เจ้าของร้านก็เลยบอกว่ามาเก็บจานด้วยนะครับ อะไรเงี้ย เราก็เลยต้องเก็บจานให้เขานะครับ ไม่ใช่เก็บจานอย่างเดียวนะ ผมเช็ดโต๊ะให้เขาด้วยนะครับ โอเคครับ <coughs> โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ให้หนึ่งไลค์นะฮะ บ๊ายบายครับ โอ้โห ร้านนี้ถูกมากเลยครับ ห้าพันเองอ่ะ อูด้งก็ห้าพัน แล้วก็ พิงพิงกุ๊กซูก็ห้าพันเองนะครับ อร่อยมากเลยนะฮะ